สวัสดีครับผมอ่า วันนี้พบกับน้ำมันข้ามสปป.ลาวอีกแล้วนะครับ ขณะนี้ก็จะกำลัง กำลังจะข้ามด่านนะครับ มาตั้งแต่วันเสาร์แล้วครับมามารอ มารอก็มีหลายบริษัทนะครับที่ข้ามกัน บริษัทพี่บริษัทน้องกันทั้งนั้นครับมา ก็มาถึงกันตั้งแต่วันเสาร์นะครับ มาก็ ตกค้างรอข้ามด่านนะครับวันเสาร์อาทิตย์มัน การทำงานเขาก็จะไม่ปกตินะครับก็จะเป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดก็จะมีค่า โอ ที ค่าล่วงเวลาเพิ่มนะครับทั้ง ศุลกากรทั้งตำรวจตมนะครับทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับ สินค้าก็แจ้งข้ามเป็นวันจันทร์นะครับ สินค้าก็แจ้งข้ามเป็นวันจันทร์ถ้า อันนี้ก็จะมีภาษีภาษีก็จะ คิดตาม ราคาที่ตกลงกันไว้นะครับว่า ข้ามวันไหนราคาเท่าไหร่นะครับมันจะมีขึ้นมีลงนะครับภาษี อันนี้ก็เราก็แจ้งข้ามเป็นวันจันทร์นะครับ อันนี้คือเอ่อ เก็บตัวอย่างตรวจสาร marker ทำทำจ่ายภาษี ทำเอกสารชิปปิ้งทำเอกสารเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็คือปล่อยรถข้ามนะครับ ชิปปิ้งก็พร้อมแล้วก็ บริษัท บริษัทก็จะปล่อย ชิปปิ้งก็จะปล่อยรถนะครับก็ แล้วแต่ รถบริษัทนี้โหลดที่คลังไหนนะครับถ้าชิปปิ้งโหลดที่ น้ำมันเราโหลดจากโรงกลั่นเอสโซนะครับ น้ำมันเราโหลดจากโรงกลั่นเอสโซก็จะเป็นชิปปิ้งของเอสโซเขาก็ทำนะครับทำร่วมกันนะครับ ก็บางบางโรงกลั่นก็เป็นหลายบริษัทนะครับ บางบริษัทก็มาจากไทยออยล์อย่างเงี้ยครับไทยออยล์บางทีก็ภาษีไม่พร้อมก็ไม่ได้ข้ามนะครับ อันนี้คืออบริษัท บริษัทนี้ก็ ข้ามเป็นบางคันครับบางคันก็ไม่ได้ข้ามอย่างนี้ครับก็ กลับไปจอดรออยู่ที่จุดที่ อยู่ข้างนอกนะครับก็รอข้ามวันพรุ่งนี้ ถ้าว่ามีภาษีจ่ายขึ้นมาเข้ามาเพิ่มก็จะ มาข้ามเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ตรวจน้ำมันไปแล้ว ดึงซีลไปแล้วก็ซีลเป็นซีลเจ้าหน้าที่กับซีลทางคลังนะครับซีลสรรพสามิตนะครับ ก็ทำการล็อกซีลใหม่นะครับ ทำการล็อกซีลใหม่แต่ถ้า อันนี้น่าจะไม่ได้ข้ามนะครับ บริษัทเก่าที่เคยอยู่นะครับบริษัทน้ำเพชรมุกดาหารนะครับจะเป็น วิ่งประจำด่านมุกดาหารนะครับ ไม่ได้ข้าม เดี๋ยวพ้นหรือเปล่าเนาะ เกือบไม่พ้นนะครับ ไม่ได้ข้ามนะครับน้ำเพชรเข้ามา วนออกนะครับ อันนี้ก็จะให้ทาง ชิปปิ้งกับศุลกากรถ่ายรูปนะครับหน้าหลังนะครับ
ค่าสะพานกลับค่าล่วงอยู่กับน้าจรูน
ครับผม อันนี้ก็ชิปปิ้งก็ถ่ายรูปนะครับศุลกากร อ่าชิปปิ้งเขาก็จะจ่ายค่าสะพานให้นะครับคันละห้าร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิปปิ้งเขาก็จะ ก็แล้วแต่บางบริษัทครับบางบริษัทเขาก็ชิปปิ้งเขาก็จะ จ่ายค่าสะพานให้บางบริษัทก็ให้บริษัท เราจ่ายค่าสะพานเองนะครับแต่ส่วนมากเขาจะเหมาให้ทุกอย่างนะครับ ค่าสะพานทั้งไปและกลับนะครับ อันนี้ชิปปิ้งจ่ายไว้เรียบร้อยแล้วครับ ค่าสะพานห้าร้อยบาท อ่าเดี๋ยว ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับอ่า การ ข้ามแดนข้ามประเทศก็จะอ่าทำได้เฉพาะรถบรรทุกสินค้านะครับ อ่าบุคคลธรรมดาทั่วไปไม่สามารถจะข้ามได้นะครับอ่าถ้าเป็นอ่าคน ที่เป็น ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าเป็นแรงงานแรงงานต่างด้าวนะครับ ถ้ากลับกลับได้ครับแต่ถ้ามามาไม่ได้นะครับแต่กลับกลับประเทศตัวเองกลับได้ครับแต่ต้อง จะมีเจ้าหน้าที่เขาไปส่งนะครับคือเหมือนกับการผลักดันกลับประเทศนี้ครับอันนี้คือการสับเลนนะครับ ผลักดันกลับได้แต่กลับกลับไปบ้านตัวเองได้แต่แต่กลับเข้ามาไทยไม่ได้นะครับ คนไทยก็อยู่นู่นก็กลับมาไทยได้แต่แต่ไปลาวไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อยนะครับด่านปิดครับโควิด อ่าพวกคนขับรถบรรทุกก็ต้องมีการตรวจโรคนะครับตรวจโรคทุกเจ็ดวันนะครับ ขึ้นอยู่กับบางบริษัทนะครับบางบริษัทเขาก็จะจ่ายค่าตรวจโรคให้นะครับ ตรวจโรคทีหนึ่งก็ ตอนแรกๆก็ ตรวจอยู่ประมาณ สี่พัน บาทครับตอนช่วงใหม่ๆนะครับแต่ช่วงนี้ก็ราคาก็ เริ่ม drop ลงมาเหลืออยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย สองพันสามร้อย แล้วแต่โรงพยาบาลนะครับ ใบตรวจโรคแต่ก่อนก็ใช้ได้อ่าเจ็ดวันนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดวันเหมือนเดิมครับแต่ว่า ตอนนี้คือช่วงระลอกที่สามนี่คือ ช่วงระลอกที่สามนี้ ใบรับรองแพทย์จะใช้ได้เฉพาะด่าน ที่จะข้ามเท่านั้นนะครับถ้าจะสมมุติว่าเราอยู่ด่านมุกดาหารนี่ตรวจที่นี่นะครับ ถ้าจะไปหนองคายก็ต้องไปตรวจที่จังหวัดหนองคายนะครับ แต่แต่แต่ใบรับรองแพทย์แต่ละด่านก็ใช้ได้เจ็ดวันเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนก็ใช้ได้ทั่วทั่วไปนะครับคือตรวจครั้งหนึ่งก็เจ็ดวันทั่วทุกด่านนะครับแต่แต่เดี๋ยวนี้คือ จะข้ามด่านไหนก็ต้องตรวจจังหวัดนั้นนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นสะพานนะครับ เดี๋ยวขอขับรถวนจอดเข้าร้านนะครับเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ เราไปทำเอกสารนะครับตรวจวัดวัดอุณหภูมิร่างกายแล้วก็ ขอตาประทับ จาก แพทย์ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ ใส่ตาประทับแล้วก็ใส่ คือไป กรอกข้อมูลนะครับกรอกข้อมูลในใบตรวจวัดอุณหภูมินะครับ อาจจะมีใบรับรองแพทย์ที่เราตรวจโรคมาจากฝั่งไทยนะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว ตัดคลิปไปนะครับ